ลือให้แซ่ดซุปตาร์สาวท้องลูกคนที่2แม้มีข่าวรักๆเลิกๆกับสามี แม้จะรักๆเลิกๆแถมระหว่างนี้ยังอยู่ในฐานะเพื่อนที่ดีที่ช่วยกันทำหน้าที่พ่อแม่ที่ดีของลูกสาววัย3 ขวบ แต่ล่าสุดนิตยสารพีเพลินอ้างแหล่งข่าววงในเปิดเผยว่าไคลีย์ เจนเนอร์เซเลบสาวคนดังวัย 24 หนึ่งในสมาชิกตระกูลคาร์เดเชียนและเจ้าของบริษัทเครื่องสำอางไคลี่คอสเมติกที่ได้ขึ้นแทนมหาเศรษฐีผู้มีรายได้ถึง 1,000 ล้านดอลลาร์หรือราว 30,000 ล้านบาทได้เร็วที่สุดในโลกโดยวัยเพียง 21 ปีก็กำลังตั้งท้องลูกคนที่ 2 กับทราวิส สก็อตต์แฟนหนุ่มแรปเปอร์นักแต่งเพลงวัย 30 ปีที่มีลูกสาววัย 1 ขวบชื่อสตอร์มีด้วยกัน 1 คนและทั้งสองได้ประกาศแยกทางกันไปเมื่อปลายปี 2562 แต่ทว่ายังติดต่อยังไปไหนมาไหนด้วยกันและช่วยกันทำหน้าที่พ่อแม่ของลูก ไคลี่ตั้งท้องได้ 2-3 เดือนครรภ์กำลังน่ารักและเธอก็ตื่นเต้นเหลือเกินเธออยากมีน้องให้สตอร์มีสักพักแล้วเธอรักการเป็นแม่เธอตื่นเต้นที่เธอกับทราวิสกำลังจะมีลูกกันอีกเธอมีความสุขกับการตั้งท้องแบบเงียบๆตอนนี้เธอใช้ชีวิตอยู่แค่กับเพื่อนสนิทและครอบครัวแหล่งข่าววงในเปิดเผย ทั้งนี้ไคลี่และทราวิสแยกทางกันเมื่อเดือนตุลาคมปี 2562 หลังคบหากันอยู่ 2 ปีมีลูกสาวด้วยกัน 1 คนแต่ที่ผ่านมาไคลี่เคยพูดถึงความต้องการอยากมีลูกหลายคนอย่างเช่นเคยพูดในคลิปทาง YouTube เมื่อเดือนมกราคมปี 2563 ว่าที่แน่ๆเธออยากมีลูก 4 คนและยังไม่เจอจังหวะที่เหมาะสม